ค่ะ
คำเมาบ่มีคำว่าเหงาบ่มีความเสียใจ เปลืองเหล้าดีกว่าเปลืองตัวเปลืองใจ เอายาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป กำไรชีวิตนะใช้ให้มันคุ้ม ไม่เคยนั่งกลุ้มนะปวดหัวให้ใคร ผ่านศึกความช้ำความเจ็บมามาก
อ่าแนะนำตัวหน่อยจ้ะ
ยุคธรพวงกระโทกค่ะ
ขอขอเสียงไมค์หน่อยค่ะ อ่ะ
ยุคธรพวงกระโทกค่ะ
เอาใกล้ๆอ่ะโอเคเคยป่วยเป็นอะไรมา
เป็นกระดูกติดเชื้อค่ะ
กระดูกติดเชื้อมันมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ที่เป็นที่เท้าค่ะ ที่แรกเท้าบวมค่ะ
อืม
พอดีหนูก็ไม่ได้ทำอะไรแต่
เดี๋ยวตัวเองอายุเท่าไหร่
สามสิบสามค่ะ
สามสิบสามก็ถือยังไม่ได้เยอะนะเออแล้วทำไมถึงแบบไปเกิดกระดูกติดเชื้อได้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พอดีมันเกิดขึ้นเองเป็นขึ้นเองเท้าบวม
อืม
แล้วหนูก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม
เขาก็บอกว่า ที่แรกเขาไม่บอกว่าเป็นอะไร เขาก็ให้ยาพารากลับมา หนูก็กลับมา แล้วก็พักหลังมันเริ่มปวด ปวดมากค่ะ
อืม
ทรมานมาก
ปวดที่เท้า
ค่ะ
อ่า
แล้วหนูก็ไปรักษาทุกที่ที่เขาบอกว่าดี หมอนวด หมอฝังเข็ม หมอตอกเส้นอะไรหนูไปหมด
อืมแล้วดีขึ้นไหม
มันก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ
ไม่ดีขึ้นแล้วเราได้กินยาอะไรไหม
แล้ว ที่แรกยังไม่ได้กินยาอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้กินยาแต่แค่ไปนวดไปอะไรอย่างงี้เนาะอ่า
แล้วก็พักหลังพอไปรักษาที่อื่นมาหมดแล้ว หนูก็กลับไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
อ่า
คุณหมอก็เอ็กซเรย์บอกว่ากระดูกเป็นรูค่ะ แล้วก็หมอก็วิเคราะห์ว่าเป็นกระดูกติดเชื้อ หมอก็ส่งมาที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
อืม
พอส่งมาโรงพยาบาลชัยภูมิปุ๊บ เขาก็ให้เข้าห้องผ่าตัดเลยค่ะ แล้วก็ออกมาก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ไม่ไม่มีเชื้ออะไร
ฮะ เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ผ่ายัง
ผ่าแล้วค่ะ
ผ่าแล้ว
ค่ะ
แล้วหมอบอกว่า
ไม่มีเชื้ออะไร ไม่ ไม่เจอเชื้ออะไรเลย
ไม่ได้ติดเชื้ออะไร
ค่ะ
โอ้โหแล้วตัวเองเป็นยังไงอะตอนนั้นอะพอเราผ่าตัดไปแล้วแล้วหมอมาบอกเราอย่างเงี้ย
ก็คือแบบไม่รู้ว่าจะไปรักษาที่ไหนดีก็ไปปรึกษากับแฟน
เออ
แล้วก็มา มาหาหมอ
คือหมอไม่รู้ว่าเชื้ออะไร
มาหาหมอตามนัดทุกนัดค่ะ
เออ
ก็คือเหมือนหนูเป็นหนูทดลองยา ให้ยาตัวใหม่ไปเรื่อยค่ะ ไม่ไม่ได้ให้ยาตัวเดิม
อืม อืม
แล้วสุดท้ายก็คือจะผ่าอีกครั้ง แล้วก็บอกว่าจะตัดเท้าหนูทิ้ง เพราะว่าหาเชื้อไม่เจอแต่ว่าบอกว่าเป็นกระดูกติดเชื้อ หนูก็กลับบ้านไปปรึกษากับแฟน
เออ แล้วเราได้ดูแบบฟิล์มเอ็กซเรย์อะไรของหมอบ้างไหม
ดูค่ะ
เออแล้วเขา
ก็คือกระดูกมันเป็นรูจริงๆเหมือนหมอว่าค่ะ
เออแต่ว่าไม่รู้ว่าติดเชื้ออะไร
ค่ะ
แต่มันคือติดเชื้อเออ
แล้วก็กลับไปปรึกษาแฟน แฟนก็บอกว่าไม่ให้รักษาแล้วที่นี่จะให้ไปรักษาที่อื่นก็มาขอใบรับรอง การรักษาขอประวัติการรักษาหมอก็ไม่ให้หนูก็เลยตัดสินใจ ไปรักษาที่โรงพยาบาลมสโรงพยาบาล มหาลัยสุรนารีค่ะ
ที่ที่ที่นี่เหรอที่โคราชเออ
ที่ที่โคราช แล้วก็หมอก็ผ่าให้อีกครั้งหมอก็เอากระดูกเอาชิ้นเนื้อแล้วก็เอาที่เป็นหนองนะคะ
ค่ะ
ไป ตรวจไป ไปเพาะเชื้อค่ะหมอก็บอกว่าไม่มีเชื้อร้าย ไม่มีเชื้อร้ายทุกชนิดค่ะ แต่ว่ามันก็ปวดเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวนะเต็งแล้วสรุปผ่าสองรอบ
ค่ะ
ผ่าสองรอบสรุปก็คือไม่รู้
ไม่เจอเชื้อ
เราไม่รู้สาเหตุ
ค่ะ
เออว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ ขอบคุณคุณป้าประคองค่ะที่พาหนูมา
อืม
เจอไอ้บริษัท PR9 ค่ะ
แล้วมาแล้วไปเจอกับป้าได้ไงเรารู้จักกับป้าอยู่แล้ว
รู้รู้จักอยู่แล้วค่ะแล้วป้าก็ไปชวนมาแบบนี้แหละค่ะหนูก็มา
อ๋อ อ่า ก็คือมานั่งฟังแบบนี้อ่า
แล้วก็ครูวาดก็บอกให้หนูกิน พี เอ็ม ไนน์ หนูกิน
ก็คือ น้ำส้มที่ทุกคนกินเมื่อสักครู่เนี้ยอ่า
หนูกิน พี เอ็ม ไนน์ ไปแค่สองกล่องค่ะไปตามนัดที่โคราชหมอบอกว่าหายแล้ว ไม่มีเชื้อไม่มีอะไร
โอ้โห เจงกินวันละกี่ซอง
วันละซองตอนเช้า
เช้ามาปุ๊บเรากินเลย
ค่ะ
เออแล้วก็เราเราสังเกตตัวเองไหมว่าเฮ้ยพอกินไประยะเวลาเท่าไหร่ถึงรู้สึกดีขึ้น
ก็อาทิตย์แรกก็ ดูว่า มันยังแบบเหมือนยามันขับค่ะเท้าหนูก็บวมแต่ว่ามันไม่มีอาการปวด
เออเราไม่มีอาการปวด
ค่ะ
เรารู้สึกดีไหมตอนนั้นเรารู้สึกใจชื้นไหม
รู้สึกดีค่ะ
เออรู้สึกดีเนาะว่าเราไม่ปวดละอ่าแต่มันก็ยังบวมอยู่
ค่ะ
เนาะอ่าแล้วกินต่อไป อีกเท่าไหร่
ก็
รู้สึกยุบลง
ก็กินหลังๆก็ยุบยุบเลยค่ะ
อืม อีกนานไหมหลังจากนั้นแล้วอะ
ก็ ก็ภายในสองกล่องเนี่ยค่ะ
อยู่ในสองกล่องเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งกล่องมันมีทั้งหมดสิบสองซอง
ค่ะ
แล้วก็ประมาณประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสี่วัน ยี่สิบสี่วันเฮ้ย จากการที่เราแบบไปผ่าตัด จากการที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยร่างกายฉันติดเชื้ออะไร เนาะจากการที่เราแบบลองยาสารพัดเลย แต่วันนี้ ดีขึ้นได้ด้วย
ดีขึ้นแล้วค่ะ
บี เอ็มไนน์
พี เอ็มไนน์ค่ะ
ไม่ถึงหนึ่งเดือนน่ะนะคะดีขึ้นเลยเนาะแล้วทุกวันนี้ก็สบายใช้ชีวิตได้อย่างสบาย
สบาย
เหตุตอนนั้นเนี่ย นานหรือยังที่เราป่วยเนี่ย
ก็ประมาณ สามสี่ ปีได้
สามสิบปีแต่ตอนนี้เราก็ยังดูแลสุขภาพของเราอยู่เนาะนะคะโอ้โห เราดีใจไหมเรากลับมาสุขภาพดีขึ้น
ดีใจ ดีใจค่ะแต่ว่าหมอก็ยังนัดไปตามนัดเหมือนเดิม
อ่าอันนั้นเราก็ต้องต้องไปเนาะตามนัดของหมอนะคะแต่ว่าเราก็เรารู้เราจะรู้สึกตัวเองเราได้เนาะแล้วว่าเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะแล้วเต็งอยากบอกอะไรกับทุกคน
ก็
จากการที่เราป่วยแบบเราไม่รู้สาเหตุอะเออเราอยากบอกอะไรกับทุกคน
อยาก ก็อยากบอกให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะเพราะว่าถ้าป่วยมาแล้วมันก็ทรมานมาก
เออเนาะก็ให้หันกลับมาดูแลสุขภาพเนาะดีกว่าที่เราแบบ ปล่อยให้เกิดโรคเนาะนะแล้วก็คือเราแบบเขาเรียกนะมันเหมือนอยู่ในที่มืดนะเนาะ
ค่ะ
สุ่มๆไปแต่ไม่รู้เส้นทางที่เราอ่ะเราจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ไหมแต่เรายังโชคดีใช่ไหม
ใช่
ที่มาเจอป้าประคองใช่ไหม
ค่ะ
เนาะก็ทำให้เราแบบว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตได้ได้อย่างปกติเนาะนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ค่ะขอบคุณค่ะ นะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณยุคลธรอีกครั้งหนึงด้วยนะคะโอ้โหเยี่ยมมากเลย